สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้ผมจะพา มาลุยงานที่ เหมือนจะเป็นงานหมูหมู แต่พอลงงานแล้วโอ้หนักเอาการนะครับเพราะว่า ดินมันเป็นดินทรายแล้วทีนี้มันหล่ม มันหนักรถนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมให้คุณพ่อลองดูนะครับ โอ้ได้วิ่งตามเลย ไถเกียร์ เอ สาม นะครับรอบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ไถ เอ สาม รอบที่ หนึ่งพันห้าร้อย ส่วนผันท้ายจะเป็น ของ ที ที First ผันน่าจะใบยี่สิบสี่นะครับ สังเกตด้วยคัดท้ายนะครับ ดูมันจะเอียงๆตรงนี้มัน เป็นฐานแต่ละฐานมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนของ ที First มันจะเอียงแบบนี้ครับ ส่วนฐานของ ค่ายอื่น อาจจะตั้งตรงได้นะครับ แต่ไม่มีปัญหานะครับ จะเอียงจะตั้งตรงจะเอียงก็ รถก็จะไม่ไม่เป๋นะครับถ้าถ้าถ้าเกิดเราตั้งได้นะ ขอแค่มันปักลงตรงล้อนี่ตรงกลางร่องนี่ถือว่าโอเคแล้วครับ สังเกตดูผานใบแรกจะกินลงลึกนิดนึงนะครับ เอ่อ เหตุผลเพราะว่าเจ้าของที่อยากให้ไล่ดินด้วยนะครับไล่ดินเพราะว่าดินมันเป็นเนินนะสังเกตไหมครับ มันเป็นเนินเขาอยากให้ไล่ดินลงให้มันเสมอกัน จำเป็นต้องเอาผานหน้าเนี่ย ลงลงเยอะๆผานใบแรก เพื่อให้มันจะไล่ดินได้ อันนี้ก็เป็นสูตรของใครของเรานะครับไม่จำเป็นต้องทำตามผม เนี่ยครับสังเกตดูจะไปไถตรงเนินก่อนนะครับเพื่อจะไล่ดินลงมา สังเกตดูความลึกก็ ถือว่าลึกพอสมควรอยู่ครับใช้ได้อยู่สำหรับผานห้านะครับ สังเกตดูก้อนขี้ไถ เดี๋ยวรถจอดเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าผมตั้งผานยังไงหลายท่านก็คอมเมนต์ถามว่า ตั้งผานยังไงใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู รถจอนเดียร์ถือว่าเป็นรถที่แรงบิดเยอะนะครับ สังเกตฟังจากเสียงของเขาดู เอ่อคือแรงนี่ในรอบต่ำเครื่องยนต์เหมือนจะดับแต่ไม่ดับนะครับ เอ่อแรงยังมาอยู่รถยังไปได้ เนี่ยสังเกตดูใช่ไหมครับเนี่ยเหมือนรถจะดับแต่ก็ไปได้ทั้งที่ไม่ ไม่ยกผานแล้วก็ไม่ถอนคันเร่งนะครับ ไปได้ นั่นคือรถที่ใช้แรงบิดในการทำงานนะครับ เอ่อ สำหรับท่านใดที่มองหารถไถอยู่จอนเดียร์ตอบโจทย์นะครับสำหรับงานไร่ ถ้าเกิดเป็นงานนาผม ในส่วนตัวผมนะ ผมอยากแนะนำเป็น ไอ้รุ่นพวกไอ้คูโบต้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็โอเคเพราะว่าน้ำหนักเขาเบา คุณพ่อก็ขับรถไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะส่วนมากจะมี ผมเป็นคนขับนะครับวันนี้ อยากให้พ่ออได้ไถแล้วผมจะเป็นคนถ่ายให้ดู ปกติแล้วผมจะเอากล้องติดไว้ที่ตัวรถ สังเกตดูล้อฟรีทิ้งค่อนข้างน้อยนะครับ แทบจะไม่ฟรีทิ้งเลยก็ว่าได้ แล้วดูความลึกสังเกตดูเสียงรถครับ เหมือนจะดับ แต่ไม่ดับไปได้ แต่ก็ไม่ดีนะครับไม่เป็นผลดีต่อเครื่องยนต์ถ้าเกิดเราทำอย่างนี้บ่อยๆ พยายามให้รอบสูงเข้าไว้นะครับ ติดแล้วลมเรียบร้อย ไปเลย เดินหน้าเลย โอเค โอเคครับงานนี้ก็น่าจะจบแล้วเหลือเก็บขึ้นไปอีกรอบนึง เดี๋ยวรถจอดเดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีตั้งหางนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดู โอเคครับ